เรื่องเหลือเชื่อของหมึกยักษ์ สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ใต้ท้องทะเล นี่คือเรื่องเหลือเชื่อเพียงไม่กี่เรื่องที่เราได้เรียนรู้จากสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังชนิดนี้ พวกมันฉลาด แต่เซลล์สมองส่วนใหญ่จริงๆ แล้วอยู่ที่แขน หมึกยักษ์มีเซลล์ประสาทหรือเซลล์สมองราว 500 ล้านเซลล์ ถือว่ามีเซลล์สมองไม่ต่างจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก หมึกยักษ์เป็นสัตว์ที่ฝึกได้และมีทักษะในการจำ หมึกยักษ์ยังเข้าร่วมการทดสอบด้านการมองเห็นและปิดตาไว้ข้างหนึ่ง ซึ่งมันทำผลงานได้ดีมากกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆ ด้วยแหละ แต่ทว่าพวกมันน่ะซุกซนมาก มีพฤติกรรมไม่น่ารักในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหลายแห่ง รวมถึงแห่งหนึ่งที่มีหมึกยักษ์รู้วิธีในการปิดไฟด้วยการพ่นน้ำหมึกใส่หลอดไฟ ทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรด้วยแหละ คุณเชื่อไหมหมึกยักษ์น่ะจำคนได้ด้วยนะ เพราะมันมีอยู่ตัวหนึ่งไม่ชอบเจ้าหน้าที่ในการทดลอง โดยไม่มีเหตุผลที่แน่ชัด เมื่อใดก็ตามที่เจ้าหน้าที่คนนั้นเดินผ่านมา เขาก็จะถูกน้ำหมึกราวครึ่งแกลลอนพ่นใส่ที่ด้านหลังของเขา หมึกยักษ์น่ะเป็นสัตว์หลายใจนะ หลอกเล่นหลอกเล่น หมายถึง หมึกยักษ์มีหัวใจทั้ง 3 ดวง จะสูบฉีดเลือดที่เป็นสีเขียวออกน้ำเงิน และใช้ทองแดงเป็นโมเลกุลในการจับออกซิเจนด้วยนะ หมึกยักษ์น่ะผสมพันธุ์กันทางหนวดนะ โดยมันจะยืดหนวดออกไปหาตัวเมีย และปล่อยสเปิร์มไปด้านข้างของหนวด ศัตรูทางธรรมชาติของปลาหมึกน่ะคือโลมานะ เคยพบโลมาปากขวดตัวหนึ่งเกยตื้นตาย สาเหตุเกิดจากการหายใจไม่ออก เพราะมีปลาหมึกยักษ์ติดอยู่ในลำคอไงล่ะ เพราะในทะเลนั้นปลาหมึกตัวไม่ได้เล็กนะ นอกจากนี้งานวิจัยพบว่าหมึกยักษ์ยังจดจำรายละเอียดเล็กน้อยในชีวิตได้ แม้อยู่ในวัยแก่ชรา อย่างไรก็ตาม ความจำของปลาหมึกเองก็มีขีดจำกัดอยู่เหมือนกัน ช่วง 2-3 วันก่อนตายนะ ความจำและความสามารถในการเรียนรู้ของพวกมันจะลดลงอย่างมาก ซึ่งเป็นสัญญาณบอกว่าวันสุดท้ายกำลังจะมาถึง